รำคาญ
หนูไม่อยากกลับบ้านเมื่อกี้ก็โดนโทรมาด่า วันหนึ่งคุยเสียงดังไม่ใส่ห้องใช้เลย ด่าก็ด่าเลยยายคนนั้นก็ทำหน้าตาลอยอื้อหือทำหน้าตาแบบ
เออ
ไม่อยากจะทน เดี๋ยวพี่อุ้มมันก็มาอยู่นี่สองสามเดือน
ทำไมอ่ะ
อีกเดือนหนึ่งอะลมเนี่ยหน้าลม
หน้าลมว่าง
เออ
รับจ็อบเลี้ยงหลาน
เออ
กับเลี้ยงหลานมันอยู่บ้านไหนบ้านนี้มันไม่มีที่ให้อยู่ มึงทำงานบ้านหมอมึงจะไปรับจ็อบเลี้ยงหลานได้ไงไม่มีเวลาหรอก ไอ้อุ้มมันก็ไม่มาอยู่บ้านนี้หรอกมันอยู่มันก็ไปอยู่บ้าน
อ๋ออ๋อเข้าใจเออ
ไอ้ชมนู่นอยู่กับไอ้ชม
อืม
อ๋อหน้าลมจะกลับมาอยู่นี่เหรอ
อืมสองสามเดือนมันบอกแล้วตอนนั้นมันก็ท้องแก่แล้ว
อืม
อีกกี่เดือนนะ
เออ
มันบอกว่ามิถุนา ประมาณมิถุนา
อืมมิถุนาก็เจ็ดแปดเดือนแล้วอะ คลอดพอดีไง
น้องเอ๋ยมันยิ่งโตนะ
เออ
หน้าก็สวยขึ้นเยอะเลยอะ
เหมือนชม
เออ
สวยขึ้นเยอะเลยน้องเอ๋ยตาผมดูเหมือนตา
ชมหน้าตาดี
พี่ชมนกอ้วนเท่าหนูแล้ว
เออใช่
ตูโตดอะไร
เหรอ
เดี๋ยวรู้แล้วจะบอก
เท่าหนูหมดแล้วอะ
อืม แล้วกินข้าวกันยังไง
ยัง บอกลืมแล้วกลับบ้านลุงตู่
เออ แล้ว
เราก็ปิดร้านนะ
แล้วอยากรู้ว่ามันมันปลดเมื่อไหร่ไอ้คนที่ทุบกวาง
ลืมไม่ไหนเราลืมไม่ในร้านน่ะเหรอ
อืมลืมไว้ในโกดัง
ตุ
ไม่งั้นมันก็ไม่มาด้วย
ตุลานี้
แล้วเดี๋ยวไปไปเอาได้เปล่าวะ
เขาปิดแล้วแม่ ไม่เป็นไรเอาไว้นั่นกัน
สมัครต่อแล้วมันก็ไม่ได้อยู่บ้านเราแล้วสิ เฮ้ยสมัครต่ออยู่บ้านได้เหรอ เออ เออ
ซื้ออะไรกินเปล่าเราเปิดท้าย
ซื้อมาแล้ว
ไหนอะซื้อที่ไหนซื้อไหนอะ
ไอ ไอโยกมึงจบมหกสายศิลป์หรือสายอะไร
ซื้อรอบไว้ไว้บ้านแล้วก็มานี่ไง
สายสิญครับ
ก็
อ๋อแล้ว
สายศิลป์
ไปเปิดท้ายมาแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็เห็นบ้านเป็นสภาพอย่างนั้นโอ้โห
ฮะ
ไม่อยากอยู่ชีวิต
เปิดไมค์ให้มันฟังมาเออ
รองเท้าก็ต้องชิดให้ริมริมฝั่งขวาห้ามฝั่งซ้าย
เออ เปิดไมค์ให้มันฟัง
เออ
ถามโยกดิ ปกตินี่วางเกลือนี่ให้ฝั่งขวาห้ามฝั่ง
อ่ะ ฟังแล้วอ่ะ
ครับ
ซ้าย
อ่ะ เออมันฟังแล้วอ่ะ
เออ เปล่าวาง
สามเดือนเหรอ
ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงพวกชั้นน่ะเอามาไว้ฝั่งฝั่งซ้ายตรงข้ามกับอ่างล้างจานอ่างจาน
เออ
อ่างจานซ้ายไอ้ไอ้ที่ ตู้จานอ่ะอยู่ตรงกลางแล้วก็หม้อข้าวอยู่ขวา แล้วก็ตรงไอ้เนี่ยเราตู้เย็นอ่ะก็ไว้ข้างหม้อข้าวฝั่งขวาแล้วแล้วเวลาหยิบแล้วเขียงมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอ้โหอ้อมชิบหายอะแล้วก็เอาเอาผ้าอะไรไม่รู้น้ำน้ำเงินน้ำเงินอ่ะผ้าหนักๆใช่ไหมเอามากั้น กั้นกับโต๊ะกั้นกับโต๊ะกินข้าวที่โต๊ะครัว
กั้นทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไงปัญญาอ่อนไหม กั้นเลยเอาที่มุงที่หนีบกั้นแล้วก็เอาโต๊ะโต๊ะไม้ในบ้านอะข้างโซฟาเอามาไว้ตรงข้างข้างประตูบ้านแทนแทนไอ้โต๊ะโต๊ะตัวเขียวอะ
เออ
เอามาวางเอาหมอนมาวางปัญญาอ่อนไหม มันอยู่ของมันดีๆอะ นี่จริงๆหมาห้ามเข้าถูพื้นถูพื้นเรียบร้อย
อ่ะแล้วกั้นยังไงไม่ให้หมา
จบจบกศนมาครับ
ก็กั้นรั้วปกตินี่แหละแต่เวลาหมาจะเข้าก็ไล่หมาออกก็คอยไล่หมา
นั่งไล่หมาทั้งวัน
เออนั่งไล่หมาทั้งวันปัญญาอ่อนไหม
ครับ
คนทำปัญญาอ่อนคนทำตามปัญญาอ่อนไม่อยากจะด่าแล้วเกือบจะด่าแล้วเมื่อกี้
อืม
ตอนกงด่าว่าเออมึงอย่าทำทำสันดานเหี้ยๆหนูก็บอกเอ้าก็หนูเป็นลูกคุณตี่อะ เกือบจะพูดไปแล้วแต่ไม่อยากพูด เกือบจะเดินไปถีบหน้าอีนั่นแล้ว
อืม ทุเรศจัง
แล้วแบบ
ใช่ครับ
เราเวลาเราทำกับข้าวเสร็จเราก็ต้องเอามาวางต้องกินข้าวแล้วต้องเดินอ้อมอีกอะควายไหม คนเหี้ยอะไรแล้วแล้วป๊าตอนเนี้ยกินข้าวแยกโต๊ะแยกโต๊ะต่างหากเก้าอี้ต่างหากหม้อหุงข้าวต่างหากทุกอย่างต่างหากหมดจานเจอน่ะมาจากในตู้ โต๊ะก็เป็นโต๊ะสีแดงเก้าอี้ก็ต้องเป็นเก้าอี้สีแดง
โอ้ โอ้โห ตายห่า
อ่ะใครจะอยากอยู่ถามกับข้าวก็ต้องทำต่างหากกับข้าวเหลือค่อยมาให้กิน แล้วพอหม้อหุงข้าวตะโชกเผื่อใช่ไหมในข้าวหม้อหุงข้าวตะโชกเผื่อก็เอาเทมาให้พวกเรากิน
เอ้า
จริง
มันไปกันใหญ่แล้วนะ
ใครจะอยากอยู่แบบนั้นน่ะ
บ้าไปแล้ว
โต๊ะปูสีแดงหม้อหุงข้าวว่าหม้อหุงข้าวเล็กๆของพี่ยาม
ป้ามึงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่น
ปลาก็ปลาไม่สนใจไม่ได้เลี้ยงหนูมา
ไม่ใครเลี้ยง
พ่อ ขันหัวด้วย
หัวไม่สระกี่วันแล้วเนี่ย
วันเว้นวันนะ
หัวน้องหี
อ่าโอ้โหขนาดนั้นน่ะ เขามาทำกับข้าวให้ป๊ากินทุกเช้านู่นทำนี่เอออยากอยู่ก็อยู่ก็เรื่อง กระเป๋าตังค์ป๊าก็ต้องเปลี่ยนสีใหม่ สีส้ม อะไรก็ไม่รู้
อยู่ครับอ้าวก็
อืม เออโอ๊ต
เกินไปไหม อืม
เออโอ๊ต
แล้วก็มีแบบกินของคาวก็ต้องกินของหวานทุกมื้อป้า
ก็ก็ดีแล้วให้มันไปยุ่งให้มันจัดการก็ดีแล้ว
อ๋อ
ไม่กี่วันหรอกไอ้โยกคนอย่างไอ้โชคอ่ะ โถ่เอ้ย
อืม
แล้วแล้วกินเจนะไม่ได้กินอาหารแบบเนี่ยเขาบังคับให้ตาโชคกินเจ
อืม
เออ ไม่กี่วันหรอกมึงเชื่อกูเถอะไอ้โยกคนอย่างไอ้โชคมันใครบังคับได้ไม่โถ เดี๋ยวมันก็ว้าง แต่แต่ป้าว่านะ
อ่ะ
อืม
ทางที่จะให้สวยอะนะจะให้สวย จะให้สวยก็คือ กลางวันน่ะหนูอยู่นี่แต่ว่าพวกที่นงที่นอนอะไรยังไม่ต้องย้ายเข้าใจไหมเพราะถ้าย้ายออกมาปั๊บมันยึดห้อง
อืม เออ
แต่ถ้ามันไล่ค่อยว่ากันอีกอย่างหนึ่ง
ไม่อยากอยู่ ต่อให้ไล่ไม่ไล่ก็ไม่อยากอยู่ไม่อยากเจอหน้าไม่อยากเข้าบ้านเลยดีกว่าทุกวันเนี้ย
ตอนนี้มีวิ่งหลายอย่างวิ่ง แล้วก็ ตอนนี้ไอ้วุฒิน่ะมันเป็นครูมันลงสมัครครูวุฒิสก
อยากอยู่โรงงานทุกวันเนี้ยไม่อยากเข้าบ้านเลยอะ
อืมครูวุฒินะแล้วคนไอ้ผู้พันหน่อย
แล้วโรงงานจะมีอีกนานไหมทำ
ผู้พันหน่อยเนี่ย
ก็ นู่นละสิงหานู่นละกว่าจะปิด
ก็
ค่ะ
แล้วก็
โหมันปิดนานเกิน
มีพันพันเอกวินยูวันวินยูทุกชื่น
อยากให้ทำตรงนี้ไงมันกินเป็นเงินเดือนใช่ไหมแล้วก็
จอร์จ
มันก็ไม่มี
ครูอยู่
กินเป็นเงินเดือนได้แน่ๆอยู่แล้วถึงเวลาแต่ว่าวันหยุดมันน้อย
ไม่ได้เป็นครูเป็นตำรวจ
มันแต่ว่าโรงงานนู้นน่ะมันสบายไงจะหยุดยังไงก็ได้ใช่ไหม
เออ
ไม่จะเอาไงอะอยาก
เพื่อนพี่อยู่รอบหมดแหละแต่มันไม่สงสารเมียมัน
อยากทำ
สงสารเมียมันอยู่ดีโอ๊ตดึงมันอยู่ที่บ้านโอ๊ต
ไม่รู้ไม่อยากอยู่บ้านแล้วไม่อยาก
ไม่ใช่ถ้าอยู่ถ้าอยู่ที่นี่อะถ้าทำงานที่นี่ใช่ไหมมันก็เช้าไปเย็นกลับตรงเนี้ยใกล้ๆไง
คอยดึงมันอยู่ดิ
อืม
มันไม่ต้องไปขี่รถผ่าน ผ่านไอ้นู่นน่ะสี่แยกอะมันอันตรายใช่ไหม
<laughs> เออ เออ
เพราะว่าเออทำตรงนี้มันสะดวกดี
ว่าพ่อหนักเรื่องให้เราแบบแต่วันที่หนึ่งย้ายมาอยู่นี่เลย
เออ เฮ้ย เอามอไซค์ไปใช้คันหนึ่งไม่ดีเอามอไซค์นี่มันมอไซค์มันติดปื้ดไปไปเข้าเกียร์
เฮ้ยจัดการเอาเองไม่ทำให้เรารำคาญ
ก็ดีแล้วให้เขาซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านกันเองแล้วให้เขาทำกันเองจะได้รู้
เฮ้ย
เอามาอยู่นี่เพราะ
มึงก็มึงก็เก็บกุญแจไว้แล้วมึงขี่วันเดียว
ป้าว่าไม่ย้ายมามันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าหนูก็ไม่มี
ขี่รถ
ใช่ไหม ไม่มีฟูก
นะ
เดี๋ยวไปจัดห้องใหม่เอาของพ่อมึงเอาออกให้หมด
ถ้าขี่จักรยานเป็นก็ขี่มอไซค์นี่ได้
ฮะ
แต่ถ้ามึงก็เลิกกับกู คนอย่างมึงเมื่อกี้มึงยังบอกมึงจะเลิกกู
น้องตัวมึงเง่า
กูไม่ได้งี่เง่ากูไม่อยากอยู่ไป
ไม่อยู่ก็ไม่อยู่ดิก็เอาเสื้อผ้ากูไปไว้บ้านกูก็มาดิ
มึงก็เลิกกับกูอยู่แล้วโยก
เลิกทำไมอ่ะ
คนอย่างมึงอะ
เออเขายังไม่ทันจะเลิกเลยนี่ก็ประสาทใหญ่แล้วมึงอะ
แหมเมื่อกี้มันบอกหนูมันจะเลิกกับหนู
เออ
เออ
เอ้ย
เออ
มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เหตุการณ์มันยังไม่ได้จะเกิดอะไรเลยนะ
มันพูดอะมันพูดทุกวันเลยอะ
เอาก็คนมันก็พูดได้อะกูกับพ่อมึงก็เลิกเลิกกันทุกวัน เออ
ก็โยกมันทำจริงอะ
อืม
เออ แล้วมันทำหรือยังอะ
ไม่รู้อะ
เออ ไม่รู้แล้วจะไปตัดสินใจมันได้ไง
อ่ะก็มึงย้ายบ้านมึงจะเอาเสื้อผ้ากูไว้ทำไมอ้าว เออเอาเสื้อผ้ากูไปทิ้งอ่ะ
ไม่ดีกูเอามาด้วย
อืม
เออ
ไม่เอาไปบ้านนู้นน่ะมึงเลิกกู กูเอาเสื้อผ้าไปประกัน
ผมไม่ไว้บ้านกู
อืม
ไว้ก่อน
เออก็แล้วแต่มึงถ้าเกิดมึงเอาเสื้อผ้ากูไว้มึงก็ขนเยอะก็เท่านั้นเอง กูไม่ได้ว่ามึง
กูยอมก่อน
ก็แล้วแต่กูไม่เหนื่อยด้วยไม่เหนื่อยกูแต่เหนื่อยมึงเท่านั้นแหละ
เสื้อผ้าเป็นประกัน อืม
กูยอมเหนื่อย
เออก็ดี
ไปสระหัวได้ปะ ผมมึงอะนะไม่เคยหวีเลยอะดูก็รู้แล้วน่ะ
หวีจะขี่รถมามันก็คันแล้ว ซื้อมาไหมเนี่ย
ไออ่านมันกิน ก็เอาเลยเอากระปุกมาไว้ใส่ของ
แล้วร้านหมอไม่เหนื่อยเหรอ
เอาหยกกินเนี่ยอ่ะ
ป้าแล้วร้านหมอทำงานเป็นไงบ้างอะ
ลำบากอะเอาไปหมดเลย เพราะว่า เพราะว่า ไม่รู้ถ้าคนรักสัตว์ก็ไม่ลำบาก ก็ตื่นเช้ามาก็ฉีดน้ำต้นไม้กวาดบ้านเช็ด ตามนู่นนี่นั่นเวลาหมามาก็ต้องไปรับหมา ไปช่วยกันจับหมาผ่าตัดหู เสร็จแล้วก็อุ้มหมาไปคืนฝรั่งบนรถ
ผ่าตัดหูด้วยเหรอ
อืม
ตัดหูไง ตัดหูหมาหมาตัวเล็กๆอะ เล็กมากใหญ่มากที่ตัดหูเอามาหูอะ หรือว่าพาไปสมัคร พาไปสมัครร้าน ร้านในนั่นน่ะร้านฮีเซ้งเจ๊กิมอะถาวรเฟอร์นิเจอร์อะ
กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ อืม
มึงอย่ายุกยิกยุกยิกไม่กูรำคาญมันหรอกอ้ำ
เดินคุยเลยได้
เออ
อืม
สมองให้มันอยู่กับตัวบ้างดิ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ